สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบกท่านนะครับ วันนี้ช่วยฟังเรื่องของ การปลดล็อกความสม่ำเสมอในการเทรดนะครับ เริ่มต้นด้วยการยอมรับความเสี่ยงครับ ถ้าคุณอยากมีผลการเทรดที่สม่ำเสมอนะครับ เริ่มต้นด้วยการยอมรับความเสี่ยงนะครับ ไอเดียได้มาจากนี่ครับมันเป็นภาพเนี่ยนะ accepting risk เท่ากับ unlock consistency นะครับ นี่เป็นคำพูดของมาร์ค ดักลาสนะฮะ น่าจะใช่ไง in the zone นะ แต่ว่าไปแล้วมาร์ค ดักลาสก็จะมีเรียกกับเป็น signature นะ เป็นคำที่ติด น่าจะนึกถึงเขาเลยคำว่า in the zone นะฮะ คุณไม่สามารถกลัวการขาดทุน แล้วอยู่ในโหมดจดจ่อหรือ in the zone ได้ในเวลาเดียวกันครับ คุณไม่สามารถกลัวการขาดทุนแล้ว in the zone ได้ในเวลาเดียวกันอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ เป็นข้อสังเกตที่ ผมไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลย ถ้าคุณ ต้องการอยู่ในโซนนะฮะ คุณต้องไม่กลัวการขาดทุน พูดยังไงว่า อย่าให้การขาดทุน อย่าให้การกลัวขาดทุนนั้น อยู่ในสมการ ทางการเทรดประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หลายคนที่เข้ามาเทรดครับ มักคิดว่าตัวเองยอมรับความเสี่ยงได้ครับ แต่ถึงเวลาจริงๆนะ กลับลังเลครับ กลัวพลาด กลัวเจ็บซ้ำ แล้วก็ ทำให้เทรดแบบไม่มั่นใจอ๋อเข้าใจละ คือถ้าคุณกลัวการขาดทุนนะ คุณจะลังเลครับ คุณจะกลัวพลาด กลัวเจ็บซ้ำ ทำให้เทรดแบบไม่มั่นใจ เพราะว่า ถ้าคุณเคยอ่านหนังสือ Trading in the Zone นะ มันจะมีคำหนึ่งที่ น่าจะ จำกันได้คือว่า นักเทรดที่เก่งเขาจะไม่กลัวครับ พอเขาไม่กลัวเนี่ย เขาก็จะอยู่ในโซนได้ เขาจะลงมือทำแค่ลงมือทำไง แต่ถ้าคุณน่ะ กลัวการขาดทุนปั๊บคุณลังเลและคุณลังเล คุณกลัวพลาด คุณกลัวเจ็บซ้ำนั่นแหละครับ คุณจะไม่สามารถลงมือทำได้เลย เพราะคุณกลัวครับ คุณลังเลนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่อธิบายนะว่า คุณไม่สามารถกลัวการขาดทุน แล้วอยู่ในโหมดจดจ่อหรือว่า in the zone ในเวลาเดียวกันได้ครับ ดังนั้นครับเริ่มต้นนะ ถ้าคุณอยากจะอยู่ในโซนหรือว่า อยู่ในโหมดจดจ่อนะ คุณต้องยอมรับ และเข้าใจว่า ความเสี่ยงคืออะไรครับ ความจริงของคำว่าความเสี่ยงคือ ทุกออเดอร์นั้นคือความน่าจะเป็นครับ พอใช้ความน่าจะเป็นปั๊บเนี่ย มันมีความเสี่ยงนะ มันมีทั้งความเสี่ยงและโอกาส นั่นคือ เราสามารถคิดถูกและก็คิดผิดได้ ซึ่งหมายความว่า เราสามารถกำไรหรือขาดทุนก็ได้ในออเดอร์นั้นครับ ดังนั้นเนี่ยการขาดทุนจึงเป็น ส่วนหนึ่งของการเทรดเสมอครับ เพราะว่ามันเป็นความน่าจะเป็นไง ดังนั้นถ้าคุณเข้าใจว่าการขาดทุนนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งความน่าจะเป็นปั๊บเนี่ย ไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเกมครับ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่กลัวขาดทุน กลัวเสีย คือคนที่ ไม่สามารถยอมรับความเสี่ยงได้จริงๆครับนี่ฮะ สำคัญครับ เพราะว่า หลายคนนั้นอ่ะ เข้ามาเทรดฮะ ความจริงเนาะ มันจะมีคำที่โฆษณาทางตลาด ทางหุ้นทางการลงทุนว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรพิจารณาอะไรให้ดีประมาณนี้นะ เขาเน้นย้ำว่าเนี่ย ถ้าคุณอยากลงทุนนะคุณต้องยอมรับความเสี่ยงนะแต่ว่าเอาจริงแล้ว คำพูดนี้น้อยคนนักที่จะ รับความเสี่ยงได้จริงครับเพราะอะไรครับเพราะว่า พอเจอการขาดทุนแล้วเขามองว่า มันเป็นความล้มเหลวครับนี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่ประเด็นเนี้ยอยากจะสื่อนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณนะฮะ ถ้าคุณไม่สามารถยอมรับความเสี่ยงได้นะ การเทรดคุณหรือการลงทุนคุณนั้น จะ ราบรื่นได้ยากนะ เพราะอะไรครับ คุณจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงครับ พอคุณหลีกเลี่ยงความเสี่ยงปั๊บเกิดความกลัวครับ ความกลัวจะบิดเบือนฮะ บิดเบือนการมองเห็นโอกาสครับลังเล จนไม่สามารถเทรดได้ตัดสินใจไม่ได้ครับ ทั้งที่จุดเข้าใช่มาก ทั้งที่จุดออกนั้นควรออกแต่ก็ลังเลกลัวคาระเด้งนะฮะ เราใช้อารมณ์แทนผลครับทำให้เรา พลาดจังหวะดีๆครับ คือซื้อช้า แล้วก็ขายช้าครับ ตัดสินใจไม่ได้ครับเพราะว่า ไม่แน่ใจครับนะฮะ แล้ว การยอมรับความเสี่ยง แท้จริงหน้าตาไงครับ หนึ่งคือ คุณ วางออเดอร์โดยไม่ลังเลครับ 2พอคุณขาดทุนแล้วนะ จะไม่มีความเจ็บปวดทางอารมณ์ครับ 3คุณอยู่ในภาวะเป็นกลางครับ พร้อมเทรดตลอดเวลาครับแล้วก็4คือ คุณ จะกลายเป็น นักเทรดที่มีความสม่ำเสมอครับไม่ใช่เทรดแบบวูบวาบซึ่งนี่แหละ เป็นนิสัยของนักเทรดผู้ชนะครับ ย้ำนะครับว่าการยอมรับความเสี่ยงนั้นคือการวางออเดอร์โดยไม่ลังเลครับ พอคุณขาดทุนแล้วคุณไม่เจ็บปวดทางอารมณ์ครับ และคุณ ยังคงอยู่ในภาวะเป็นกลางครับพร้อมเทรดตลอดเวลาครับนี่แหละ นี่เป็นวิธีคิดแบบผู้ชนะครับ ผู้ชนะที่ได้กำไรสม่ำเสมอครับ จะว่าไปเลยนะ ก่อนที่คุณจะวางออเดอร์โดยไม่ลังเลนะครับ คุณจำเป็นจะต้อง มีหน้าเทรดที่คุณเชื่อถือนะฮะ ซึ่งเป็นหน้าเทรดที่คุณเข้าใจมันเป็นอย่างดี เข้าใจลึกซึ้งนี่แหละครับ ทำไม ความเชี่ยวชาญในหน้าเทรดเดียว เข้าใจ ลึกซึ้งเพียงแค่หน้าเทรดเดียว จนคุณเข้าใจ ว่าถ้าคิดผิดจะยอมเสียตรงไหน คิดถูกฉันมีโอกาสได้เท่าไหร่เนี่ยสำคัญมากครับ นักเทรดรุ่นใหม่มันมากนะ เราเข้ามาดูในปริมาณครับจำหน้าเทรดได้มากสุดครับ ใช้ indicator มากสุดครับ ผลสุดท้ายคือตีกันครับ พอตีกันปั๊บเนี่ยลังเลมาแล้ว ลังเลกลัวพลาดครับ กลัวเจ็บซ้ำก็ทำให้ไม่อยู่ในโซนครับ ดังนั้นเนี่ย ก่อนที่คุณจะสามารถวางออเดอร์โดยไม่ลังเลนะ คุณต้องมีหน้าเทรดที่ใช่ก่อน ซึ่ง หน้าเทรดนั้นมันจำเป็นจะต้องอะไรครับ หน้าเทรดนั้นมันจำเป็นต้องอยู่ในระบบเทรดที่คุณมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธา อันนี้เขายังไม่ได้พูดถึงนะ ผมเลยเพิ่มเข้าไปจะได้ เห็นภาพนะ คือ กว่าที่คุณจะวางออเดอร์โดยไม่ลังเล คุณขาดทุนแล้วไม่มีความเจ็บปวดทางอารมณ์นะ คุณเป็นกลางนะ ผมว่า มันควรเริ่มต้นที่ระบบเทรด ที่คุณมีความเชื่อมั่น ทำไมจึงเชื่อมั่นล่ะ คุณทดสอบมาดีแล้ว และคุณทำซ้ำมา ได้กำไรสม่ำเสมอแล้วครับ ตรงนั้นครับ พอคุณมีระบบเทรดที่คุณเชื่อมั่น ทำซ้ำได้สม่ำเสมอ นั่นแหละครับ การวางออเดอร์โดยไม่ลังเลก็จะมาครับ ขาดทุนแล้ว ไม่ใช่ผลทางอารมณ์ครับ ก็ ตัดขาดทุนไปนะครับ อยู่ในภาวะเป็นกลางได้ครับเนี่ย นะครับ นักเทรดนะที่เป็นผู้ชนะ ที่มีความสม่ำเสมอแบบมั่นคงนะ consistent winner นะ คือนะครับ มี setup ครับ มี setup ตั้งเอาไว้เลย ผ่าน alert ปั๊บเนี่ย เข้าครับ เพราะฉะนั้นก็ยอมรับความเสี่ยงครับ ลงมือทำครับ ผลลัพธ์ ตัดสินใจครับ take profit stop loss แล้ววนมาใหม่ครับเนี่ย นี่คือสิ่งที่นักเทรดมืออาชีพทำครับ สแกนนะ สแกนหุ้นออกมาครับ หาหุ้นที่มันคัดหุ้นที่มันรู้ว่า ถ้าเสี่ยงจะหนีตรงไหน ถ้าคิดถูกจะหนีตรงไหนออกตรงไหนครับ รู้ว่าจุดออกจุดเข้าในแรกครับนะ จากนั้นครับ ตั้ง alert ราคา alert ปั๊บเข้าครับ จากนั้นก็ ตัดสินใจครับ จะเข้าจะออกตรงไหนครับ แล้วก็ ในสุดก็ กลับมาเริ่มต้นใหม่ มันเป็นกระบวนการครับ คัดหุ้นเข้า บริหารจัดการคัดหุ้นเข้าบริหารจัดการนี่ไปเรื่อยครับนี่เป็นลูปของการเทรดแบบมือโปรครับนะฮะถ้าคุณทำนี้นะ อารมณ์จะไม่มารบกวนแล้วครับ คุณจะไม่มีความลังเลครับนั่นแหละอยู่ในโซนครับดังนั้นเนี่ย เท่านี้นะ คุณยังเทรดแบบกล้าๆกลัวๆลองถามตัวเองดูว่า ตกลงตอนเนี้ย ฉันยอมรับความเสี่ยงได้จริงหรือเปล่าครับบางทีนะ จุดเปลี่ยนของคุณนะครับไม่ใช่การหากลยุทธ์ใหม่นะครับแต่เป็นแค่ ใจครับจิตใจคุณเนี่ย mindset คุณ พร้อมจะยอมรับความแน่นอนครับนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ